อืม แม่น้ำคงคา แม่น้ำคงคาอยู่ที่ประเทศอินเดียอยู่ในช่วงเช้าๆ บรรยากาศ ตอนเช้า ก็ถือว่าเราสิได้ ขี่เรือ เพื่อที่จะไป ชมแม่น้ำคงคา ตอนเช้านี้ เครื่องเรือ และเครื่องบูชาแม่น้ำคงคา อาบน้ำล้างบาปที่แม่น้ำคงคาจะเป็นประมาณนี้ ถือว่าช่วงนี้เป็น เวลาเช้า มีชาวฮินดูที่ลงมาอาบน้ำเพื่อเป็นการล้างบาป อินเดีย
ใช่บอลของเขา
แม่น้ำคงคาช่วงเช้า
ละอาบ
สมุรยะ
น่าจะบ่แน่นอนคือว่า ตกหัวพระศิวะตกลงมานะต่างหูพระศิวะตกลงมานะที่เขา
มันมีเขาแต้มรูปไว้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวผูก
ยังบ่ทันฮอดเนาะ
ที่ไหนนะที่เขาวาด
แม่น้ำคงคา
आगे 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 है अभी।
ต้ม หัว ต้มหัวพระ ศิวะตกลง
हाँ, दशमेध घाट पार कर रहा है अभी।
มา
हाँ,
เออต้มหัวพระศิวะตกลงมาที่เขา
वो भी चलिए रहा है, वो भी चलिए रहा है।
ที่เขาครอบ ไว้แข็ง
हम बताएंगे जहाँ भेंट होगा ना, बताएंगे देख कर।
เห็นปะฮอดแล้วมองมองเผาศพกองไฟ
อืม
กองไฟนี่สี่พันปีแล้วบ่เคยมอดบ่เคยดับ นี่นะเผาเผามือต่อมือศพต่อศพตลอดเวลาเลย
ตลอดเวลาไป
นี่นะ นี่คือมองเผาศพกองไฟบ่เคยดับมอด
แก๊ส
อืม
คือเขาทำบุญทีเดียวแล้วเลยนะเขาบ่ได้ว่าแจกเขาหาคือบ้านเฮา
นี่มีเครื่องที่ใส่ศพ
เห็นบ่เขาหามลงมานะ
คนจนก็เผาตรงนี้
แม่นแม่น
สงสัยมีหมายเนาะเนาะ
เออไม่ไม่แน่บ่ไม่แน่เนี่ยเขาเขามอดฟืนไว้เขาสะลงน้ำรถนะเอาเอาฟืนไปขายต่อเอาฟืนไปจีมาข้าวโพด
อันที่ ที่พกแดงๆอ่ะหมายถึงไม่หมายแม่น่ะ
แม่ศพผ้าสีแดงเนี่ยคือผู้สาวที่ยังบ่มีผัว
โอ้
เออคือผู้สาวที่ยังบ่มีผัวยังบ่มีผัวนะ
เออยังมีผัว
ถ้าผ้าสีส้มสีสีอื่นก็คือ แบบมีครอบครัวแล้ว
เอา
ไหนเห็นว่าเขาหามมาเขาหามมาเขาสิเอาเอาลงมาแช่น้ำก่อน
ตัวนี้ก็ได้ติดอยู่แล้วบอก
อืม
แต่ก่อนเดี๋ยวนี้แต่ก่อนเขามาเขาไม่ถ่ายรูปเลยนะเขาไม่ถ่ายรูปถ่ายโทรศัพท์ไอ้ถ่ายอย่างเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือมันก็เริ่มพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆแต่ก่อนยังโทรศัพท์ขึ้นมาเนี่ยเขาให้เลยเลยเขาให้เขาไม่ถ่ายเลย
มีคนมาชม
การเห็นการเห็นอยู่เรื่อยมันสิเป็นธรรมดาเลยคือเกิดแก่เจ็บตายนะบ้านเฮายังว่ากันการเห็นศพคนตายแหละสลดใจเนาะสลดใจเกิดเกิดน้ำน้ำตาไม่ได้อยากออกนะ
เอาเป็นว่าความตาย
รถไฟ
เอาผมคนแต่ว่าอยู่นี่นะธรรมดาตายแหละ
พูดเดี๋ยวว่าเดี๋ยวนะที่ห้ามกันก่อนก่อนความของผู้ตายพิจารณาความตายตรงโลกหายใจเขาออกควรเอาพิจารณาความตาย
กลางแม่น้ำ
ชาสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า
ที่แม่น้ำคงคาเลยเด้อ
เอาเอาเลยก็ได้วันนี้
เป็นยัง
คือการอาบน้ำเชื่อว่าเป็นการล้างบาปเชื่อว่าเป็นการล้างบาปอันนี้คือปะรำพิธีเนาะที่มีการบูชาที่มีการเฮ็ดบุญอารตีของพระเจ้าเมื่อคืนนี้
อืม
เฮ็ดบุญอารตีของพระเจ้าเมื่อคืนนี้แล้วก็เมื่อวานนี้นายนายกรัฐมนตรีของของของเมืองพาราณสีนี่เพิ่นก็มาอาบน้ำคือกัน นายกนายกของเมืองพาราณสีนี่เป็นคนพิเศษได้พิเศษเพราะว่าเป็นโยคีโยคีก็คือนักบวชเป็นนักบวชเป็นพระเฮานี่แหละเป็นเป็นเป็นพระเป็นนักบวชเป็นแบบพระของเฮานี่นายกของเมืองนี่ถือว่าเป็นเป็นผู้นำทางด้าน จิตวิญญาณเป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณและก็เป็นผู้นำทางด้านเศรษฐกิจการเมืองไปในโต นะเพราะขึ้นชื่อเรื่องการบูชาขึ้นชื่อเรื่องการไหว้วอนอ้อนวอนนี่คือเมืองพาราณสีมาหม่องเดียวนี่คือ ชาวฮินดู ทั่วมุมโลกอะไรปะ ทั่วมุมโลกทั่วอินเดียนี่คือมา มาบูชามารับแสงแดดนี่ก็ได้
สรีริกธาตุของพระพุทธเจ้าอยู่ในแม่น้ำคงคาเด้อ
บางอย่างนี่เป็นแสงแดดมาบัดนี้หมอกหมอกเรื่อง หลายๆเรื่องให้ให้เขาเข้าวิถีชีวิต
สนิทกัน
คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด
สาธุ
Wow. Oh, that's so fancy.
ยันบ่เอาบ่ ฮะบ่เอาฟังนรก นะฟังนรก
ผู้ใดอ่านพระไตรปิฎก ได้ฟังเรื่อยๆเอาว่าเมืองพาราณสีเมืองพาราณสี
ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่คือ โรงแรมรอดนอกความตาย มรณังโฮเทล นี่ล่ะ
มรณังโฮเทลวะนี่